นักเรียนพร้อม
พร้อมครับ
พร้อมครับ
เธอชื่ออะไร
ผมชื่อพันโททิโมธี พีเตอร์แมนนะครับ
ชื่อจอร์แดน ทริมเบิลครับ
ผมชื่อเซร์คิโอ วิยาเรียล
มาจากที่ไหนในสหรัฐ
ผมมาจากรัฐเวอร์จิเนียครับ
ผมมาจากรัฐยูทาห์นะครับ
เมือง Robstown, Texas.
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่เมืองไทย
ตอนนี้ผมเป็นผู้ช่วยทูตทหารฝ่ายทหารบกนะครับ
ตอนนี้ผมเป็นนายทหารนักเรียน
ที่โรงเรียนเสนาธิการทหารบกครับ
ภาษาไทยที่เรียนมาชอบคำไหนมากที่สุด
สุดยอดนะครับ
รับทราบครับ
แล้วคำที่ยากที่สุดล่ะ
คำยากที่สุดคืองดงาม เพราะว่าพูดงองูยากมากนะครับ
ชอบกินอะไรที่โรงอาหาร
กะเพราหมูนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวกับหมูกรอบครับ
ผมชอบกินผัดกระเพราครับ
หลังเลิกเรียนหรือเวลาว่างชอบทำอะไร
ก็จริงๆแล้วผมชอบลงเพลงนะครับ
ลองร้องเพลงไทยที่ชอบมาสักท่อนหนึ่งสิ
รู้ว่าสิ่งแต่ของต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยแต่อยากได้ของที่อยู่สูงยังไงจะขอลองดูสักที
พอเรียนจบแล้วคิดถึงอะไรที่เมืองไทยมากที่สุด
ความเป็นมิตรของคนไทย
เพื่อนๆและอาหารเผ็ดด้วยครับ
คิดถึงเพื่อนนะครับ
เอาละกลับบ้านได้